โอปอล์ ปาณิสรา ลุคใหม่ไฉไลกว่าเดิม แม่โอบได้กลับมาทวงบัลลังก์แซบโดยการปล่อยซินในเสื้อเอวลอยสุดปังเผยความปังเป็นลอนสวยโชว์ความแซบหน่อยๆแต่บอกเลยว่าแซบมากขณะคุณสามีอย่างหมอโอ๊ตสมิธก็ยังอยู่เฉยไม่ไหวเข้ามาคอมเมนต์แซวใต้โพสต์ของคุณภรรยาในทันทีว่าใส่แขนยาวขายาวถือว่าเรียบร้อยดีล่าสุดโอปอก็ได้ออกมาโพสต์ภาพชิคๆในวันสบายๆอยู่บ้านเล่นกับน้องสุนัขตัวโปรดท่ามกลางเพื่อนพ้องที่เข้ามาคอมเมนต์ทักอย่างมากว่าเดี๋ยวนี้สวยขึ้นมากเลยขณะที่เพื่อนซี้อย่างดีเจดาด้ายังชมว่าสวยแบบดาราฮอลลีวูดเลยทีเดียวโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยออกมาเผยเคล็ดลับง่ายๆในการดูแลตัวเองของเธอว่ากินอย่างถูกต้องและออกกำลังกายตนจะจำกัดพวกของทอดกับขนมแต่ไม่งดแป้งจะกินแต่พออิ่มและคุมสิ่งที่กินอย่างจริงจังทำแบบนี้มาเป็นเวลาหลายปีแล้วส่วนเรื่อง ไอ เอฟ ยังคงทำอยู่จะกินช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นพยายามไม่กินขนมใช้วิธีการจำกัดปริมาณเอาขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ